โยโยโย่บ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับย้ำว่าช่วงนี้มีไลฟ์สดนะครับเวลาสามทุ่มทุกวันนะครับมาพรีวิวฟุตบอลยูโรฟุตบอลโคปาอเมริกากันนะครับเอาในคลิปนี้คลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสองตรงครับค่ำคืนวันอาทิตย์ฟุตบอลยูโรรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับน่าดูมากนะครับเบลเยียมจะเจอกับโปรตุเกสครับเกมนี้เล่นที่เซบีย่าประเทศสเปนนะครับเท่ากับว่าเป็นสนามกลางเบลเยียมเนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม บี ครับด้วยผลงานชนะสามนัดรวดนะครับตัวหลักๆสภาพทีมเนี่ยไม่มีทิโมธีคาสตันเย่คนเดียวครับที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับคือวิงทางขวาก็จะเป็นโทมัสมูริเยลงเล่นแทนครับที่เหลือเนี่ยประตูอย่างทิโบกุ๊กตัวครับเกมรับโทเบียนเดวารัลยันแฟตงเก้นลงแน่ๆนะครับคู่กลางน่าจะเป็นอักเซลวิเซลกับยูริติลิมันส์นะครับแล้วก็สามแนวรุกจะได้เห็นเอดันอาซาเควินเดอบรอยที่ฟิตสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูครับฝั่งของโปรตุเกสผ่านเข้ามาในฐานะอันดับสามของกลุ่ม F นะครับด้วยผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดนี่เสมอฝรั่งเศสมาสุดมันสองต่อสองนะครับเฟรโดซานโตสเนี่ยต้องเช็คในรายของแบ็คขวาอย่างเนลสันเซมิโดครับถ้าลงไม่ได้ก็จะเป็นเดียโกดาโลลงเล่นแทนนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นขุมกำลังตัวหลักครับประตูอย่างรุยปราติซิโอเกมรับนะครับเปเป้เล่นกับรูเบนดิอาสครับตรงกลางคาดว่าเจ้ามูตินโญ่นะครับน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเล่นกับดานิโลและเรนาโตซานเชสครับส่วนสามประสานแนวรุกเหมือนเดิมนะครับทางขวาบานาโดซินวาทางซ้ายเป็นเดียโกโชตาและหน้าเป้าคริสเตียโนโรนัลโดที่นำดาวซัลโวยูโรตอนนี้นะครับผลสุดท้ายที่เจอกันในยูโรคือยูโร สองพันแปด รอบคัดเลือกปรากฏว่าโปรตุเกสเอาชนะไปกลับเลยครับเกมในบ้าน สี่ศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองหนึ่ง ล่าสุดจริงๆที่เจอกันคืออุ่นเครื่อง สองพันสิบแปด เสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับแน่นอนเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยครับก่อนเกมเขายกให้เบลเยียมเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือจะว่าไปเบลเยียมอ่ะอาจจะดูเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าผมชอบทรงบอลแบบโปรตุเกสนะครับคือพอถึงเวลาน็อกเอาท์นี่เคี่ยวลากดินเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆขุมกำลังเนี่ยเกมอาจจะไม่ได้สวยสดงดงามครับสำหรับโปรตุเกสแต่ว่าเป็นเกมที่เล่นฉกฉวยโอกาสฉาบฉวยได้ดีนะครับแนวรุกมีทั้งแบร์นาโดซินวาที่มีความเร็วโรนัลโดที่จบสกอร์ได้ทุกจังหวะมีเรนาโตซานเชสที่พล่านทำเกมนะครับถ้าปิดเกมของเควินเดอบรอยได้ดีนะครับโอกาสที่โปรตุเกสจะยื้อมีสูงมากนะครับดังนั้นวัดใจครับซื้อสองมุมเชียร์ไปที่โปรตุเกสนะครับผมมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเก้าสิบนาทีนะครับให้เชียร์โปรตุเกสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เตรียมตัวให้พร้อม เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด เล่นใหญ่ แจกหนัก กับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ทายแชมป์ถูกลุ้นรับบิ๊กโบนัส รถยนต์ All New เอ็ม จี สาม Hatchback มูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท iPhone สิบสอง Pro Max ทองคำ และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่เลย เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด เว็บอันดับหนึ่งเรื่องกีฬา